ที่นี่โครงการของผมครับ ผมก็ตามใจลูกค้าเนี่ยมาหลายโครงการแล้ว แต่โครงการนี้ผมอยากจะสร้างมาเพื่อตามใจตัวเองนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบนะครับว่าทำไมจะต้องมีพื้นที่สาธารณะเนี่ยริมทะเลสาบให้คนเดินเล่น ก็ไปซื้อที่อื่นครับ ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสครับ ถ้าท่านไม่ชอบไม่ต้องมาแนะนำผมไม่ต้องมาบอกผมครับ แค่ไปเอาที่อื่น อ่า ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันด้วยครับ ผมชอบแบบนี้ครับ ผมจะทำแบบนี้นะสวัสดีครับผม อากาศดีๆนะครับ เวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะครับ สิบเอ็ดโมง ที่นี่ไร่อินทรชิตสาม โครงการขุนเขาล้อมทะเลนะครับ เป็นโครงการที่ดินจัดสรรที่ผมขุดสร้างทะเลสาบขนาดใหญ่ไว้เนี่ยใจกลางโครงการเลย โดยผมได้แบ่งพื้นที่ดินนะครับล้อมรอบทะเลสาบนะครับ แบ่งไว้เป็นล็อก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 นะครับ บริเวณโซนทางด้านทิศตะวันตกเนี่ย แปลงที่เก้านะครับ แปลงที่เก้าแล้วแปลงที่เจ็ดตรงเนี้ยจองแล้วนะครับ ลูกค้ามาจองเรียบร้อยแล้ววางมัดจำไปเรียบร้อยนะครับ ก็เหลืออีกหลายแปลงครับ รอบทะเลสาบเลยนะครับ ทะเลสาบของเราเนี่ยมีความกว้างใหญ่มากนะครับ ก็ดูตามภาพนี้เลยนะครับ มีความยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะครับ เวลาสิบเอ็ดโมงกว่าๆเนี่ย ปกติน่าจะร้อนนะ แต่นี่ลมยังพัดอยู่ เนื่องจากเป็นหน้าหนาวนะครับ แต่เราก็พยายามที่จะลงต้นไม้ล้อม แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้เป็นระยะระยะนะครับ เพื่อให้มีความเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะที่ดินแห่งเนี้ย เดิมทีมันเป็นทุ่งนานะครับ พอผมมาซื้อปุ๊บ แล้วก็ขุดลอกหน้าดิน เอาดินไปเก็บไว้ แล้วก็เอาดินแหลกดินดานข้างล่างเนี่ยขึ้นมาถมนะ ขึ้นมาถม หลังจากปรับถมได้พื้นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เอาหน้าดินที่เราลอกไว้อะมาทับอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะได้พื้นดินที่มีคุณภาพหน่อยนะครับ ก็ปลูกต้นไม้อะไรเงี้ยครับได้ ไปดูน้ำทะเลใกล้ๆครับ อากาศหนาวนะครับเดี๋ยวนี้ พื้นที่ทะเลสาบของเราเนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องว่าน้ำจะแห้งนะ เพราะตอนที่เราขุดลงไปเนี่ยผมขุดลงไปแนวลักษณะแนว slope นะครับ แนวลึกลงไปอย่างเงี้ยครับ แนวแนว slope ลงไปเรื่อยๆเนี่ย ความลึกแกนกลางของทะเลสาบเนี่ยอยู่ที่หกเมตรนะหกเมตร พอเราขุดลงไปถึงหกเมตรเนี่ยเราเจอตาน้ำนะครับ น้ำก็เลยเขียวแบบนี้เห็นไหมน้ำค่อนข้างใสนะครับ พื้นที่ที่เราแบ่งขายเนี่ยก็จะห่างจากขอบทะเลสาบขึ้นมาเนี่ยประมาณหกเมตรนะประมาณหกเมตร อยู่หลักเขตอยู่แค่นี้เลย พื้นที่แต่ละแปลงก็จะอยู่เนินขึ้นสูงขึ้นไปแบบนี้นะครับ เราจะทำไว้สองสองระดับนะเป็นตะพักนะครับ จะเข้ามาแล้วก็ชันขึ้นไปแบบนี้นะครับชันขึ้นมานะพื้นที่ดินก็จะขายไว้อยู่ประมาณนี้นะครับเป็นเล็กโฉนดก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนบางเนี้ยเราก็จะยกให้เป็นของโครงการนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของโฉนดของลูกบ้านนะครับ ที่เราการพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เนื่องจากในอนาคตเมื่อเรา ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีลูกบ้านเข้ามาอยู่กันเต็มแล้วเนี่ยเราก็จะจัดสวนหย่อมบริเวณรอบทะเลสาบให้สามารถเดินออกกำลังกายได้นะครับในช่วงยามเย็นนะครับ ผมทำแบบนี้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องมาแนะนำผมนะครับว่าทำไมไม่เอาโฉนดลงไปถึงข้างล่าง ทำไมไม่เอา พื้นที่เนี่ยให้มันติดกับน้ำทะเลเลยแล้วคนอื่นจะผ่านหน้าบ้านเราที่นี่โครงการของผมครับ ผมก็ตามใจลูกค้าเนี่ยมาหลายโครงการแล้ว แต่โครงการนี้ผมอยากจะสร้างมาเพื่อตามใจตัวเองนะครับถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบนะครับว่าทำไมจะต้องมีพื้นที่สาธารณะเนี่ยริมทะเลสาบให้คนเดินเล่น ก็ไปซื้อที่อื่นครับไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสครับถ้าท่านไม่ชอบไม่ต้องมาแนะนำผมไม่ต้องมาบอกผมครับแค่ไปเอาที่อื่นอ่าไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันด้วยครับ ผมชอบแบบนี้ครับผมจะทำแบบนี้นะครับที่ดินลูกค้ามาถึงแค่ตรงนี้ครับมีพื้นที่นะครับอย่างน้อยๆเนี่ย คนในโครงการเนี่ยจะได้มีปฏิสัมพันธ์กันครับก็ได้คุยกันได้เดินไปกันหาไปมาหาสู่หรือไม่ก็ได้เปิดร้านค้าริมข้างทางเนี้ย แล้วก็ทำธุรกิจอย่างเล็กๆของเขาเนี่ยก็ยังได้แต่ถ้าเกิดมาเอาโฉนดอยู่ริมน้ำเลย คนก็จะสร้างบ้านลงน้ำบ้างอะไรบ้างลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะวุ่นวายนะครับทะเลสาบจากที่จะทำให้มันมีความหรูหรามันก็จะกลายเป็นสลัมนะครับชุมชนแออัดอะไรแบบนั้นนะผมไม่ชอบ อยากให้มันมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ได้เดินกันอ่า อย่างเงี้ยครับผมชอบแบบไหนไง ตัวผมเองเป็นเจ้าของโครงการก็เลยเดินคุยกับบ้านนู้นบ้านนี้นะฮะ แต่อีกอย่างหนึ่งคือถนนล้อมรอบโครงการเรามีอยู่แล้วกว้างหกเมตรเลยอ่า ก็ยกเป็นทางสาธารณะนะ ก็ประมาณนี้ครับ ดูพื้นที่ด้านหลัง ด้านหลังเป็นวิวภูเขานะครับ หน้าโครงการเราติดกับถนนทางหลวงนะครับติดถนนทางหลวงเลยไม่ต้องเข้าซอยอะไรทางนั้นนะครับติดทางหลวงหมายเลขสองศูนย์ห้าหกนะครับทางหลวงเส้นนี้เป็นทางหลวงที่มาจากอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีไปที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หรือถ้ามุ่งหน้าไปสู่ที่อำเภอด่านช้างก็ได้ไปเขื่อนกระเสียวแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติเลยทางนู้นก็ไปได้ เราขุดสร้างเป็นเกาะกลางน้ำเนี่ยอยู่สองเกาะ บริเวณโซนนี้กับโซนด้านหน้านะครับโซนด้านหน้านี่โซนนั้นเลย เมื่อมีลูกบ้านมามีลูกค้ามาเนี่ยเราอาจจะสร้างเป็นสะพานไม้ครับข้ามไป ตอนนี้ผมสร้างพื้นที่เนี่ยเสร็จแล้ว รอแค่ลูกค้าเข้ามาซื้อนะฮะ เมื่อลูกค้าเข้ามาซื้อปุ๊บผมก็จะนำเงินลูกค้าแหละมาพัฒนาต่ออ่าก็พูดตรงๆนะครับผมทำแบบนี้ทำไปเรื่อยๆเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะ โครงการอื่นนะเขาอาจจะขายแบบ ปูหญ้าล้อมรั้วอะไรให้เรียบร้อยแล้ว ก็ก็เรื่องของเขาครับอันนี้โครงการของผมเข้าใจป่ะ ผมขายแบบ ไม่รีบแล้วก็ ไม่ได้แบบ เทหมดหน้าตักอะไรขนาดนั้นนะครับทำไปเรื่อยๆนะทำไปเรื่อยๆ เพราะผมก็เป็นเพียงแค่เด็กจนๆคนหนึ่งนะก็ทำพัฒนาโครงการของผมไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครชอบก็มาอยู่ด้วยกันนะครับผมเป็นคนตรงๆครับคนง่ายๆนะครับแบบนี้เลย นะครับมีทางล้อมรอบทะเลนะครับแล้วก็ด้านนอก แล้วก็ว่ามีทางที่เดินเล่นน่ะด้านในและด้านนอกเลยด้านนอกจะเป็นสาธารณะส่วนด้านในเนี่ยเป็นของโครงการนะครับ ในทะเลสาบเนี่ยเราก็จะเอาพันธุ์ปลามาปล่อยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ยังไม่ได้มาปล่อย เพราะว่ามันยังไม่มีใครมาอยู่นะครับ แต่ตอนนี้มีลูกค้ามาจองแล้ว แปลงหนึ่งสองแล้วก็แปลงตรงกลางนั้นแปลงของของป้าแก้วนะครับ อีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ทำกันไปครับ ที่นี่ขายราคาไร่ละ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ลดราคานะครับ ไม่ลดราคา ก็คือราคาเนี่ยครับ ถ้าท่านว่าแพงก็ไปดูที่อื่น แต่ท่านว่าชอบ ก็มาเอาไปนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งนะครับตำบลบ้านโค้งหมู่บ้านสระบัวทองนะครับอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าพี่น้องท่านใดชอบก็สามารถทักไลน์ ไอ ดี มาพูดคุยกับผมได้โดยตรงครับ ที่ พิชิต สี่หนึ่งศูนย์หก เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ P I C H I T สี่หนึ่งศูนย์หก หรือจะโทรศัพท์มาพูดคุยกับผมได้โดยตรงครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหนึ่งสอง ห้าหกห้าหก นะครับ สถานที่ประมาณนี้นะครับ ทะเลสาบของเรามีความยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็มีเส้นทางรอบทะเลสาบเนี่ยสองกิโลกว่าๆเลยนะครับที่เป็นทางเดินเนี่ยกว้างมันหกเมตรนะครับ เดี๋ยวเมื่อมีลูกค้ามาอยู่มีบ้านเข้ามาเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาคนงานนะมาปรับพื้นที่เนี่ยให้มันเรียบๆช่วงนี้มันยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะงัวเพราะควายนะงัวควายชาวบ้านเนี่ยเขาขอเอามาเลี้ยงเราเพื่อมาดูแลให้ก็เราก็ไม่เป็นไร แต่ด้านย่ำเนี่ย เริ่มเริ่มเริ่มเป็นรอยตีนงัวตีนควายแล้วเดี๋ยวต้องสั่งให้ให้ให้หยุดนะไม่ให้เอาเข้ามาเลี้ยงแล้ว บอกให้เข้ามาเลี้ยงเนี่ยให้มาดูแลนะไม่ใช่มาทำลายนะถ้าเข้ามาแล้วมาทำลายอย่างเงี้ยมันไม่สวยผมว่ามันก็ ไม่ไม่เข้าไม่โอเคนะถ้าจะให้หากินก็หาข้างบนนู่นแต่ไม่ใช่มาลงริมทะเลอย่างงี้เดี๋ยวตลิ่งพังนะ ไปสวัสดีครับ